หนังเรื่องนี้บอกเล่าถึงครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่น พวกเขาใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ แล้วจู่ๆก็ได้เกิดเหตุการณ์ไฟฟ้าดับขึ้น และมันก็กินเวลายาวนานมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้พวกเขาไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนเดิมอีกต่อไป ครอบครัวนี้มีสมาชิกอยู่สี่คน ประกอบไปด้วยโยชิยุกิผู้เป็นพ่อ มิซึเอะผู้เป็นแม่ เคนจิลูกชายคนโต และยูอิน้องสาวคนเล็ก โดยเริ่มเรื่องมานั้นครอบครัวนี้ใช้ชีวิตตามปกติเลย โยชิออกไปทำงาน มิซึเอะเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้าน ส่วนเคนจิและยูอิก็ต้องออกไปเรียนหนังสือ แต่แล้วในเช้าวันหนึ่ง ครอบครัวนี้ก็ต้องพบว่าที่บ้านของพวกเขานั้นเกิดไฟฟ้าดับ รวมไปถึงนาฬิกาก็มาหยุดเดินตอนนี้อีกด้วย อีกทั้งโทรศัพท์มือถือของเคนจิและยูอิเปิดไม่ติดเลย เปิดไม่ติดขึ้นมาพร้อมกัน ราวกับว่าสิ่งใดที่ได้ใช้พลังงานไฟฟ้าจะไม่สามารถใช้การได้เลย แต่พวกเขาก็ยังคงต้องเดินทางออกจากบ้านไปเพื่อทำหน้าที่ของตัวเองตามปกติ ซึ่งก็พบว่าผู้คนในเมืองแห่งนี้ต่างประสบปัญหาเช่นเดียวกันกับพวกเขาเลย เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้รถประจำทางทั้งหมดไม่สามารถเปิดให้บริการได้ มันจึงทำให้โยชิต้องเดินไปทำงานในวันนี้ ส่วนเคนจิและยูอิได้ใช้จักรยานของพวกเขาในการเดินทางไปโรงเรียน แต่พวกเขาก็ไม่สามารถเรียนหนังสือได้นะ เนื่องจากไฟฟ้านั้นดับไปทั่วเมืองแล้ว ในทางฝั่งของมิซึเอะ เธอได้ออกไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อหาซื้อของกินและของใช้ เช่นเดียวกับที่เธอทำทุกๆวันตามปกติ แต่กลับพบว่าของกินของใช้ที่จำเป็นหลายอย่างได้ถูกกักตุน โดยผู้ที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้ไปหมดแล้ว ทำให้เธอนั้นซื้อได้เพียงอาหารสำเร็จรูปไว้สำหรับทานทดแทนมื้อเย็นเท่านั้นเอง ตัดภาพมาทางฝั่งของโยชิบ้าง เขาเดินมาจนถึงที่ทำงาน และทุกๆคนในออฟฟิศต่างไม่สามารถเริ่มงานได้ เนื่องจากไม่มีไฟฟ้าใช้ จนในท้ายที่สุดหัวหน้าของพวกเขาก็เลยตัดสินใจว่าปล่อยให้ทุกคนกลับบ้านไปเถอะ ยังไงก็ทำงานไม่ได้แน่นอน ซึ่งก่อนกลับโยชิได้แวะซื้อจักรยานหนึ่งคัน และใช้มันปั่นกลับบ้าน คืนวันนั้นครอบครัวนี้เลยได้ทานมื้อเย็นอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันสักที ก่อนที่พวกเขาจะพากันออกไปดูดาวที่ระเบียง ซึ่งในฉากนี้โยชิได้พูดขึ้นมาว่า เมื่อไม่มีแสงไฟเราก็จะเห็นดาวชัดขึ้นแบบนี้แหละ ปัญหาไฟดับนั้นส่งผลให้ตู้กดเงินใช้การไม่ได้ รวมถึงโรงเรียนก็ประกาศปิดการเรียนการสอน อีกทั้งอาหารและน้ำดื่มของพวกเขาก็เหลือน้อยลงไปทุกที ผู้คนบางส่วนเริ่มทยอยเดินทางออกไปตามที่ต่างๆ อันเนื่องมาจากปัญหาแบบเดียวกัน เหตุการณ์ดังกล่าวกินเวลายาวนานกว่าสัปดาห์แล้ว ไม่มีทีท่าว่าจะกลับมาเป็นปกติได้อีกครั้ง โยชิจึงมีแผนที่จะเดินทางไปคาโกชิมะ ซึ่งเป็นบ้านของพ่อมิซึเอะนั่นเอง แต่ก็ดูเหมือนว่ายูอินั้นจะไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะ และไม่อยากที่จะไปที่นั่น มิซึเอะถึงได้บอกเธอว่าที่นั่นมีอาหารและน้ำดื่ม ทั้งยังอยู่ติดทะเล แถมบรรยากาศก็ดีมากๆอีกด้วย แต่แผนการเดินทางของโยชิในครั้งนี้ คือการใช้จักรยานในการเดินทางไปสนามบินฮาเนดะ เพื่อที่จะขึ้นเครื่องบินไปฮาโกชิมะ แล้วเช้าวันถัดมา ทุกคนก็เริ่มทยอยเก็บข้าวของ และได้เริ่มออกเดินทางด้วยจักรยานของพวกเขาเอง แต่เมื่อพวกเขาเดินทางไปถึงที่สนามบิน กลับพบว่าที่นี่ปิดให้บริการไปแล้ว นั่นจึงต้องทำให้ทุกคนในครอบครัวนี้ ต้องหาที่พักเพื่อค้างคืนในคืนนี้ก่อน นั่นจึงทำให้ทุกคนในครอบครัวนี้จำเป็นต้องหาที่พักในคืนนี้ ก่อนพวกเขาจะเข้าไปที่พักในโรงแรมแห่งหนึ่ง โดยที่ค่าบริการของที่นี่ปรับราคาขึ้นสูงมากๆ ซึ่งพวกเขาก็ต้องยอมจ่ายค่าเข้าพักมากถึงคนละ สามหมื่น เยนเลยทีเดียว ทุกคนได้พูดคุยถึงแผนการเดินทาง แล้วโยชิก็ยังยืนยันว่าจะไปฮาโกชิมะให้ได้ โดยใช้จักรยานของพวกเขาเองนั่นแหละ และเขายังให้เหตุผลว่าหากอยู่ที่นี่ต่อไปพวกเราต้องอดตายแน่ๆ เพราะที่นี่แทบไม่เหลืออาหารอยู่แล้ว ในวันถัดมาเคนจิและยูอิได้พากันเข้าไปที่ร้านขายหนังสือเพื่อหาแผนที่ในการใช้ไปคาโกชิมะ ส่วนโยชิและมิซึเอะนั้นพากันไปหาจักรยานเพิ่มอีกหนึ่งคัน เพื่อที่จะได้มีครบกันทุกคน จนพวกเขาเดินไปเจอกับจักรยานคันหนึ่ง จึงได้นำเหล้าไปแลกกับมันมา ก่อนที่ทุกคนจะเริ่มออกเดินทางกันต่อไป โดยใช้แผนที่ที่เคนจิได้มาจากร้านขายหนังสือ กระทั่งพวกเขามาถึงห้างแห่งหนึ่ง แต่ที่นี่ก็ดันไม่ให้เข้า ทุกคนจึงต้องตัดสินใจตั้งแคมป์อยู่บริเวณด้านนอกของห้าง แล้วใช้ที่นี่ในการนอนพักในคืนนี้ และกลางคืนของคืนนั้นเอง โยชิและเคนจิได้สังเกตเห็นว่ามีชายแปลกหน้าคนหนึ่งกำลังขโมยน้ำดื่มของพวกเขา แล้ววิ่งหนีไป เคนจิจึงรีบวิ่งตามเขาไปทันที แต่ชายคนดังกล่าวกลับวิ่งหนีหายไปอย่างไร้ร่องรอย เคนจิพยายามมองหา เขาเลยตัดสินใจเดินสำรวจไปเรื่อยๆ เดินไปสำรวจรอบๆ แล้วเขาก็ได้พบกับชายคนนั้นอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้เขาอยู่กับภรรยาและลูกของเขา โดยที่น้ำดื่มที่ขโมยมานั้นก็เพื่อนำมาใช้ต้มชงนมให้กับลูกเขากินเท่านั้นเอง เมื่อเคนจิได้เห็นแบบนี้ เขาจึงยอมเดินถอยออกมาและไม่ติดใจเอาเรื่องอะไร ในการเดินทางของครอบครัวนี้ยังคงดำเนินต่อไป พวกเขาต้องเจอกับพายุฝน ไม่สามารถปั่นจักรยานไปต่อได้ ทุกคนทิ้งจักรยานแล้วรีบวิ่งหาที่หลบฝน เมื่อพายุสงบลง พวกเขาก็ต้องพบว่าของใช้ส่วนตัวรวมถึงเสบียงอาหาร ถูกพายุพัดทำลายจนเกิดความเสียหายจนหมด ต่อมาโยชิรู้สึกไม่ค่อยสบาย จึงขอตัวนอนพัก ส่วนลูกๆของเขาอีกสองคนได้ปั่นจักรยานไปตามหาเสบียงอาหาร เพื่อทดแทนกับเสบียงที่พวกเขาต้องเสียไป ทั้งสองเลยไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหลังหนึ่ง ซึ่งก็พบว่าที่นี่ไม่มีอาหารหรือน้ำเหลืออยู่เลย ยูอิสังเกตเห็นอาหารแมว เธอจึงหยิบมันติดมาด้วย เผื่อว่ามันจะกินได้ อีกทั้งเคนจิและยูอิยังได้ลองดื่มน้ำกลั่น เติมแบตเตอรี่รถยนต์เข้าไป โดยคิดว่ามันสามารถใช้ทดแทนน้ำดื่มได้อีก ก่อนที่พวกเขาจะหยิบน้ำกลั่นพวกนั้นใส่ตะกร้ามาเป็นจำนวนมาก เคนจิได้นำพลุไฟมาให้กับโยชิพ่อของเขา เขาคิดว่ามันอาจจะพอมีประโยชน์บ้าง ส่วนยูอิเธอก็ได้ลองชิมอาหารแมวที่หยิบติดมาด้วย ซึ่งก็พบว่ารสชาติมันแย่มาก แต่พวกเขาก็ต้องยอมกินเพื่อความอยู่รอด พวกเขามุ่งหน้าไปจนได้พบกับครอบครัวนักปั่นกำลังตั้งแคมป์กันอยู่ และดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะมีอาหารดีๆกินอีกด้วย ทั้งหน้าตาของพวกเขายังดูสดชื่นมากๆอีกด้วย ด้วยความสงสัยเคนจิจึงถามไปว่าพวกเขาหาน้ำและอาหารมาจากที่ไหน ครอบครัวนักปั่นจึงได้แนะนำวิธีหาน้ำบริสุทธิ์โดยให้สังเกตจากต้นมอสที่ขึ้นบริเวณนั้น อีกทั้งยังแนะนำวิธีการถนอมอาหาร ทั้งเรื่องกินวัชพืชบางชนิด หรือแม้กระทั่งการกินแมลงบางประเภทอีกด้วย และในขณะนั้นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวนักปั่นได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปครอบครัวของโยชิ ยูอิจึงถามด้วยความสงสัยว่าทำไมกล้องนั้นถึงยังใช้การได้อยู่นะ ชายคนนั้นจึงตอบเธอว่านี่เป็นกล้องแมคแคเนตจึงสามารถใช้งานได้ในสถานการณ์แบบนี้ ยูอิจึงได้ขอให้ชายคนนั้นช่วยอัดรูปและส่งมันมาให้เธอด้วย ซึ่งเขาก็รับปากว่าถ้ามีโอกาสเขาจะส่งมันไปให้พวกเธอแน่นอน พวกเขาปั่นจักรยานออกเดินทางต่อไปอีกสักพักก็ได้พบกับผู้คนจำนวนมากกำลังยืนปิ้งปลาทานกัน อย่างน่าอร็ดอร่อย แต่เมื่อสังเกตดูดีๆก็พบว่าที่นี่คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำโกเบ ที่นี่ตอนนี้สัตว์น้ำทุกตัวที่ใช้โชว์ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาดู ถูกนำมาเป็นอาหารและนำมาแจกจ่ายให้ผู้คนที่นี่ไปแล้ว พวกเขาเข้าแถวต่อคิวเพื่อรอรับมันบ้าง แต่มันก็ไม่มีเพียงพอสำหรับครอบครัวนี้ จึงทำให้พวกเขาต้องออกเดินทางกันต่อไป ในสภาพที่หิวโหย กระทั่งโยชิสังเกตเห็นหมูตัวหนึ่งอยู่ไม่ไกลจากพวกเขามาก พวกเขาจึงพยายามจะเข้าไปจับมันเพื่อจะนำมันมาทำมาเป็นอาหาร แล้วก็ทำมันได้สำเร็จ พวกเขาใช้เชือกรัดคอหมูนั้นจนสลบ ก่อนที่ทุกคนจะเกี่ยงกันว่าใครจะเป็นคนชำแหละมันนะ และในขณะนั้นเองชายปริศนาคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เขามีชื่อว่าทานากะ และได้รู้ภายหลังว่าเขานั้นเป็นเจ้าของหมูตัวนี้ ทานากะนั้นเล่าให้กับครอบครัวนี้ฟังว่าตั้งแต่เกิดเหตุไฟดับขึ้น มันก็ทำให้รั้วไฟฟ้าที่เคยใช้ล้อมคอกหมูของเขานั้นไม่ทำงาน นั่นจึงทำให้พวกมันหลุดออกมาจากรั้วกั้นกันจนหมด และตัวของทานากะเองก็ไม่ได้คิดโกรธอะไรกับครอบครัวนี้ ที่ได้ลงมือฆ่าหมูของเขา อีกทั้งทานากะยังให้น้ำดื่ม อาหาร และที่พักแก่พวกเขาอีกด้วย โดยที่มีข้อเสนอว่าทุกคนจะต้องช่วยกันตามจับหมูที่หลุดออกไปให้กลับมาให้ได้ ซึ่งครอบครัวนี้ก็ทำมันได้สำเร็จ ทานากะรู้สึกประทับใจในตัวของพวกเขามาก เลยได้บอกพวกเขาไปว่าจะอยู่ที่นี่ต่อไปอีกก็ได้นะ ซึ่งโยชิก็ซึ้งและได้รู้สึกถึงน้ำใจของทานากะเช่นกัน แต่เขาก็ได้บอกไปว่าพวกเรานั้นมีที่ที่จะต้องไป มันก็คือฮาโกชิมะ และก่อนที่พวกเขาจะเริ่มออกเดินทางกันต่อไปนั้น ทานากะก็ได้มอบเสบียงให้กับพวกเขามาด้วย ครอบครัวนี้เดินทางมาจนถึงบึงน้ำขนาดใหญ่ และมีความจำเป็นอย่างมากที่ต้องต่อแพแล้วข้ามไปให้ได้ ฝนได้เกิดตกขึ้นในขณะที่พวกเขากำลังจะข้ามแพนี้ไป ทำให้กระแสน้ำเริ่มจะไหลแรงมากยิ่งขึ้น แต่ทุกคนก็ข้ามมันไปได้สำเร็จ มีเพียงโยชิคนเดียวเท่านั้นที่ถูกกระแสน้ำพัดหายไปต่อหน้าต่อตาของลูกและภรรยาของเขา เมื่อฝนสงบลง เคนจิได้เดินตามหาพ่อของเขาไปรอบๆ จนได้เดินไปพบกับเส้นผม เขาเก็บมันมาให้แม่และน้องสาวของเขาดู ทำให้ทุกคนต่างพากันคิดว่าโยชิเสียชีวิตลงแล้ว พวกเขามุ่งหน้าต่อไปภายใต้ใบหน้าที่ดูเศร้าทั้งสาม เดินไปตามรางรถไฟเรื่อยๆ แต่ในขณะนั้นมิซึเอะก็ได้ถูกกับสุนัขฝูงหนึ่งพยายามเข้ามาแย่งอาหารในกระเป๋าของเธอ ทำให้เธอนั้นพลัดตกลงไปข้างทาง จนทำให้ขาของเธอนั้นหักอีกด้วย เคนจิและยูอิเข้ามาช่วยพยุงแม่ของเขาขึ้นมา แต่สุนัขฝูงนั้นก็ยังตามพวกเขามาไม่เลิก แต่แล้วพวกมันก็ต้องวิ่งหนีไป เนื่องจากพวกมันได้ยินเสียงรถไฟกำลังวิ่งมา และรถไฟคันนั้นก็ได้จอดแล้วพาพวกเขาขึ้นมาด้วย รถไฟคันนี้เป็นรถไฟเครื่องจักรไอน้ำ มันจึงสามารถยังวิ่งได้อยู่ ทั้งสามคนต่างพากันร้องไห้ด้วยความคิดถึงโยชิ โดยที่ไม่รู้เลยว่าโยชิในตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อโยชิเขาได้สังเกตเห็นรถไฟขบวนนั้นวิ่งผ่านมา จึงได้ใช้พลุไฟในการส่งสัญญาณ บอกว่าเขาอยู่ตรงนี้ ซึ่งก็ประจวบเหมาะกับที่มิซึเอะได้มองออกไปนอกหน้าต่างนั้นพอดี เธอจึงตะโกนบอกให้คนขับนั้นหยุดรถเพื่อรับโยชิขึ้นมาด้วย จากนั้นทุกๆคนก็ได้ร่วมเดินทางไปพร้อมหน้ากันอีกครั้ง จนกระทั่งพวกเขามาถึงฮาโกชิมะได้สำเร็จ และได้พบกับพ่อของมิซึเอะที่กำลังตกปลาอยู่ริมชายหาด จากนั้นหนังก็ตัดไปที่สองปีถัดจากนี้ ซึ่งตอนนี้เคนจิและโยชิได้ผันตัวไปเป็นชาวประมงเรียบร้อยแล้ว ยูอิได้เรียนรู้เรื่องการทอผ้า ส่วนมิซึเอะได้ใช้ชีวิตอยู่กับการปลูกผักสวนครัว ทุกคนต่างปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นี้ได้แล้ว จนในเช้ามืดของวันถัดมา โยชิได้ตื่นขึ้นมา เพราะว่าได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากห้องเก็บของใกล้ๆ เขาเดินไปที่นั่น และค้นหาที่มาของเสียงนั้น ก็พบว่ามันคือเสียงของนาฬิกาปลุก เขารู้สึกประหลาดใจมาก และไม่นานเสียงตามสายของหมู่บ้านก็ดังขึ้น ทุกคนในหมู่บ้านต่างพากันเดินออกมาพร้อมๆกับไฟฟ้า ก็เริ่มทยอยกลับมาใช้ได้อีกครั้ง จนในตอนนี้สามารถกลับมาสู่ภาวะปกติได้แล้ว จากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ข่าวญี่ปุ่นได้รายงานว่าเหตุการณ์ไฟฟ้าดับที่เกิดขึ้นทั่วโลกนั้น ยังไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้ว่าเกิดจากอะไร แต่ก็มีการสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากผลของระบบสุริยะหรือเปล่า หรือดาวหางโคจรเข้ามาใกล้โลกมากเกินไป จนกระทั่งอาจเกิดจากการก่อการร้ายไซเบอร์ก็ได้ ในเวลาต่อมาครอบครัวนี้จึงได้กลับมาใช้ชีวิตในเมืองอีกครั้ง มิซึเอะก็ดูจะคล่องแคล่วในเรื่องการเข้าครัวมากขึ้น ส่วนเคนจิและยูอิยังชอบฝีมือในการทำอาหารของเธอมากขึ้นอีกด้วย โดยทั้งคู่ได้นำกล่องข้าวที่เธอทำไปทานที่โรงเรียน แต่โยชินั้นกลับลืมเอาข้าวกล่องติดไปทานที่ทำงานด้วย ทำให้มิซึเอะต้องรีบวิ่งขึ้นลิฟต์ไปพร้อมกับลูกๆของเธอ เพื่อจะนำมันไปให้โยชิ และตัวของเขาเองก็เริ่มจะรู้สึกตัวได้ จึงปั่นจักรยานกลับมาพอดี ขณะนั้นบุรุษไปรษณีย์ก็เลยนำซองจดหมายมาส่งให้กับมิซึเอะ เมื่อพวกเขาเปิดซองจดหมายและลองดูพร้อมๆกันก็พบว่าภายในซองนี้คือรูปถ่ายของพวกเขา ที่ครอบครัวนักปั่นได้ถ่ายมันไว้จากกล้องตัวนั้น และมันก็ได้ถูกส่งมาที่นี่ตามที่ชายคนนั้นรับปากไว้จริงๆ ซึ่งมันก็คงจะเป็นภาพแห่งความทรงจำในช่วงหนึ่งของชีวิตที่ทุกๆคนในครอบครัวนี้จะไม่มีวันลืมมันได้เลย